เดี๋ยวสีไว้นุ่นมามา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพามาดูตู้ของแม่นะคะฮายแม่สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวขนก่อนมืดแล้ว
โอเค นี่ค่ะท่านผู้ชมตู้ handmade นะคะ อีกหนึ่งตู้นะคะ อันนี้เอามาอยู่ข้างหลังเนาะนี่ค่ะตอนนี้นะคะกำลังขนขนบอนสีเข้ามาในตู้นี้นะคะ ตู้นี้จะให้เป็นตู้พักสำหรับบอนสีนะคะ เพราะว่า เราจะย้ายนะคะบอนสีให้มาอยู่ในตู้แถบบริเวณหลังนะคะ ด้านหลังเนาะจะได้กว้างมันจะกว้างกว่าข้างหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตัว handmade ของเรานะคะ ใช้ระยะเวลาการทำแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ แม่ฝ้ายทำให้นะคะ ก็คือนี่เดี๋ยวเราพาไปดูตู้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูตู้เต็มๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตู้ที่แม่ฝ้ายทำ ใครจะเอาไปทำก็คือได้เลยนะคะ คือทำง่ายๆเลยนะคะ handmade เลย นี่ตู้นี้นะคะ เป็นตู้ที่เรา ทำไว้แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวพามาดู อึ๊บ วัสดุที่ใช้นะคะ ตู้เนี้ยฝ้ายพูดเลยว่าแสงดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นตู้ที่ เนี่ยเขาจะโดนแดดบริเวณเนี้ยค่ะ แล้วมันเป็นตู้ที่ตอนแรกยังกัดสีไม่สวยเท่านี้ พอเราย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ด้วยความที่แสงเขาได้ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าสีสีบอนสวยขึ้นมากนะคะ สีบอนสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สีบอนสวยมากๆค่ะ บอนสีของเรานะคะ ทศกัณฐ์เนาะอันนี้เริ่มกำลังจะมืดสลัวสลัวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้บอนสีกัดสีสวยก็แสงแดดก็มีผลนะคะ น้ำแสงแดดนะคะ นี่ ท่านผู้ชมดูค่ะ สวยมากนะ เดี๋ยว ฝ้ายปิดตู้นี้ไว้ก่อน แล้วจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ตู้บอนสีใหม่อีกหนึ่งตู้ค่ะ เราใช้วิธีการ handmade นะคะ ส้มแกงส้มตามมาอีกแล้ว แมวฝ้ายค่ะ ตามมาอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวฝ้ายปิดตู้นี้ไว้นะคะ แล้วก็จะไปดูตู้นู้นนะคะ ใครที่สนใจวิธีการทำตู้ก็เอาไปใช้ได้นะคะ หลังบ้านแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไม้ไผ่ธรรมดา แล้วก็ไม้ธรรมดาเลยนะคะ ระวังผุนะคะ ให้ใช้ไม้ที่มัน อย่างเสาอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใช้ไม้ที่มันเก่านิดนึงนะคะ มันก็จะได้ไม่ไม่ผุง่าย อันนี้เป็นเป็นหงเหินค่ะ ตู้นี้ฝ้ายจะเอาไว้ใส่หงเหินเพชรพันล้านบอนสีที่เราแบบ แพร่เพาะพันธุ์ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ หลังบ้านโซนนี้ก็จะเป็นพวกต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลัง นู่นนะคะ ก็จะปลูกผักปลูกอะไรไว้นะคะ มันเบอรี่กำลังออกเยอะเลย นี่ค่ะ ตู้นี่ใช้เป็นผ้าใสนะคะ ผ้าใสที่ฝ้ายใช้เนี่ยใช้เป็นตัวเนี้ยมันเมตรละห้าสิบ มันเป็นแบบเหมือนที่เอาไว้ห่อปกหนาๆเลยค่ะ เมตรละห้าสิบนะคะ ใช้ทั้งหมดท่านผู้ชมดูค่ะ ล้อมทั้งตู้แล้วก็บริเวณข้างๆด้วยนะคะ หมดไปประมาณสิบ สิบสองเมตร สิบเอ็ด สิบสองเมตรนะคะ เมตรละห้าสิบเนาะ ก็ถือว่าหลายหลายบาทอยู่นะคะเนี่ย เพราะว่ารอบข้างเราใช้ด้วยเห็นไหมคะ อ่ะ ก็คือสมมุติ สิบสอง เมตร เมตรละห้าสิบ สิบสอง ห้า หกสิบ หกร้อยบาทนะคะ เฉพาะแผ่นใสๆเนาะ โครงไม้ฟรีนะคะ โครงไม้ฟรีเนาะ แผ่นอันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ แผ่นสีน้ำเงินนะคะ ก็ทั้งหมด หกร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ตัวหนีบ ตัวหนีบอันนี้ใช้ใช้โหลหนึ่งนะคะ ตัวละ สิบ บาท ก็คือนี่แม่ฝ้ายเอามาแล้วค่ะ ก็จะมีอันนี้มีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ โอ้ลอยเลยท่านผู้ชมดู ลอยเลยผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ สาวสันกำแพงเนาะ นกหัสดายุ แล้วก็มีเท้าพันตานะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีหลายต้นหน่อยนะคะ
สุรเสน
สุรเสน พญาสุรเสนนะคะ
ของเฮาของเฮาไหมเนี่ยไม่ใช่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เราพันตาลูก
อันนั้นเท้าพันตานะคะ
อันนี้อะไร
อันนี้
ไม่แน่ใจ
อืม เหมือนอะไรเลย มันแบบยุบไปแล้วก็งอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวก็เต็มตู้นี่แหละ
เดี๋ยวย้ายมาเนาะ
เดี๋ยวจับ
นี่ค่ะ หงสุวรรณนะคะ ไซส์นี้นะคะ นี่ เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ใครสนใจก็เม้นไว้ได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายไปตอบเม้นกลับเบอร์โทรให้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวนี่นี่ค่ะ ฝ้ายพามาดูต้นนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ไซส์นี้นะคะ สองร้อยนะคะ สองร้อย สองร้อยค่ะ ไซส์ใหญ่เลย ใครสนใจก็ทักไว้เมนไว้นะคะ นี่ค่ะ สองร้อย เสาสันกำแพงใบมันจะร่วงนะคะ มันจะเหลืออยู่สองใบ มันต้องรอให้ฟอร์มสวยกว่านี้หน่อยเนาะ ถึงจะขายได้นะคะ โอเคท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ำและด้วยนะคะ แกงส้มตามมาอีกแล้ว ป่ะ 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 มาหาพี่ฝ้ายเหรอลูก หื ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาหาพี่ฝ้ายใช่ไหมลูก มา มาดูตู้บอนสีหน่อย แกงส้มมาดูตู้บอนสีหน่อยนะลูกนะ <laughs> ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ